หนูหนูขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณคุณพ่ออมรชัยนะคะคุณแม่แขกนะคะแล้วก็ทีมงาน เอ เอ็ม ซี นะคะแฟร์กรุ๊ปนะคะที่ให้หนูมาในวันนี้นะคะแล้วก็เข้าใจหนูมากๆนะคะเสียงปรบมือให้คุณพ่อและหนูแล้วหนูจะมาไม่ได้เลยนะคะวันนี้ถ้าไม่มีคนนี้นะคะพี่นิดค่ะ น่ารักมากๆนะคะเสียงปรบมือให้พี่นิดด้วยค่ะอ๋อพี่พี่นิดนะคะ พ่อพ่อแม่หนูอยากมีเรื่องจะคุยนิดนึงค่ะเมื่อเช้าหนูตื่นมานะคะหนูลุกไม่ไหวเลยค่ะ หนูก็เลยโทรหาครูว่าครูคะเราจะทำงานได้ไหมเราจะแบบว่าแล้ววันนี้หนูแบบหนูว่าเตรียมตัวไว้แล้วนะคะเพราะว่าวันนี้มีงานสามที่หนูก็ดีใจเพราะว่าที่เวลาที่หนูเออหนูอยากเจอกับพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยเยอะๆทีเนี้ยหนู ใช่หนูอยากเจอกับพ่อพ่อแม่แม่ที่กรุงเทพนะคะหนูยังไม่เคยมาเลยซึ่งหนูตั้งใจมากๆนะคะคิดว่าต้องสนุกมากๆแน่ๆแต่พ่อพ่อแม่เชื่อไหมคะหนูตื่นมาเสียงหนูไม่มีเลยไข้ขึ้นด้วยนะคะ หนู แต่หนูก็เสียใจนะคะว่าหนูจะไหวไหม แต่ว่า ย่ากับคุณครู พ่อพ่อแม่หน้าเวทีบอกว่าคุยไม่ต้องร้องคุยคุย แต่คุณครูบอกเสมอนะคะแต่คุณครูบอกเสมอว่าเราเราเป็นศิลปินนะคะเราเป็นนักร้อง ที่มีคนรักเราเยอะมากนะคะเรื่องเรื่องการไม่สบายเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะมันเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคน หนูก็พยายามนะคะพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็หวังว่าพ่อพ่อแม่แม่นะคะทุกคนจะเข้าใจหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ่อขอบคุณค่ะ ให้ป้าแจงร้องป้าแจงให้ป้าแจงร้อง หายใจเยอะๆเลยพ่อพ่อแม่จ๋า ถ้ามันไม่เจ็บไข้และถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อนะคะหนูก็จะเต็มที่ที่สุดนะคะเท่าที่หนูจะทำได้ก็ขอบพระคุณค่ะ ฟังเพลงต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะช่วยหนูร้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาวบังหมดเลย บังกันหมดแล้วตรงเนี้ยใครมาถ่าย
วันที่โชคชะตามาอยู่เคียงข้างเรา
ตอนนี้มาบังเรา
วันที่มีแค่เราจะอยู่เคียงข้างกัน วัน ใจที่จะ ทุกคืนวันขอบคุณค่ะ นั้น เราแต่คำว่าเราจริงๆ อยู่ร่วมทุกข์มาก็สุขก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้ พร้อมกันช่วยกันหน่อยนะคะ เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเลวร้ายต่างได้รู้ เข้าใจ รักแท้ เป็นแบบไหน มันดี ขอบคุณค่ะ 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 สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป คนที่มันเลวร้ายต่างได้รู้และต่างเข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหน ดี และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รัก รักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ช่วยกันดังๆนะคะ เราต่างได้รู้ และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเลวร้ายเราต่างได้รู้และต่างเข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหน มันดี เรายังได้คำตอบ สุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้ รักยังได้คำตอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบล่วงหน้านะคะ สาวเมืองกาญ สาว หนูรู้สึกโมโหเล็กน้อยนะคะที่หน แบบไม่สามารถควบคุมเสียงตัวเองได้นะคะ
อ่ะ
อะไร
เสียงปรบมือดังให้น้องต้นขาวหน่อยครับน้องต้นข้าวน้องต้นข้าวพอดีเรามีรายการพิเศษสักนิดหนึ่งกันแล้วกัน
ค่ะ
นะครับนะครับบริษัท ซี พี เอ็กซ์ จำกัดนะครับแมคโครโลตัสของเราจะมอบทุนการศึกษาให้กับน้องต้นข้าวกันแล้วกันเรียนเชิญนะครับน้องตัวแทนกันแล้วกันเนาะเสียงปรบมือดังให้ท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านนะครับกับผมนายจักรวาล พวัฒน์วรรณวงศ์ผู้บริหารแผนกความรับผิดชอบต่อสังคมและความยั่งยืนองค์กรนะครับบริษัท ซี พี เอ็กซ์ จำกัดมหาชนแมคโครโลตัสนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางทีมงานออร์แกไนซ์ที่ได้เชิญน้องต้นข้าวมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้นะครับพี่น้องทุกท่านครับเครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี ของเรานั้นโดยเฉพาะท่านประธานอาวุโสท่านธนินท์ เจียรวนนท์ท่านยึดมั่นในเรื่องของหลักการของความกตัญญูของท่านนะครับโดยเฉพาะความกตัญญูต่อนะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และผู้มีพระคุณวันนี้น้องต้นข้าวเป็นตัวอย่างของเด็กและเยาวชนที่มีความกตัญญูนะครับต่อคุณย่าและต่อผู้มีพระคุณเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเด็กและเยาวชนของเรานะครับซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเมื่อก่อนน้องต้นข้าวสมัยเป็นตัวเล็กๆนะครับ เรียนอยู่ป สี่ ป ห้า มั้งตอนนั้นนะครับเคยไปร้องเพลงเปิดหมวกที่โลตัสกาญจนบุรีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาไม่นานมากนักนะครับแต่เราโลตัสเองนะเราก็มีความภูมิใจที่ได้เป็นจุดเล็กๆในการช่วยสนับสนุนให้โอกาสน้องต้นข้าวได้มีเวทีในการร้องเพลงนะครับแล้วก็อยากจะขอให้เยาวชนเด็กๆนะครับที่มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นความสามารถทางด้านดนตรีหรือการร้องเพลงและด้านอื่นๆนะครับถ้าอยากอยากจะแสดงออกนะครับสามารถติดต่อกับ พี่ๆผู้จัดการฝ่ายพื้นที่เช่าของโลตัสได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้ขอขอฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้น้องต้นข้าวไม่ค่อยสบายนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับถึงแม้จะไม่เต็มร้อยนะครับแต่ว่าเราสามารถรับฟังเสียงเพราะๆของน้องต้นข้าวได้ทุกช่องทางออนไลน์อยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ตัวจริงเสียงจริงของน้องข้าวมาเจอพวกเราชาวกรุงเทพถือว่าเป็นการสร้างความสุขให้พวกเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องต้นข้าวด้วยนะครับ ครับแล้วก็ขอนะครับ ฝากนะครับเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวนะครับ โดยเฉพาะนะครับขอให้น้องต้นข้าวมีกำลังใจ มีกำลังกายส่วนกำลังทรัพย์นั้น เอฟ ซี จะเป็นผู้ดูแลเองนะครับ พี พี เอฟ ซี พ่อแม่ เอฟ ซี จะเป็นผู้ดูแล ทรัพย์ให้กับน้องต้นข้าวเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องมอบทุนให้กับน้องต้นข้าวเยอะๆนะครับ วันนี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการมอบทุนการศึกษานะครับ ให้กับน้องต้นข้าวนะครับ ในนามของ ซี พี Extra แมคโครโลตัสของเราและหวังใจว่า Organize จะช่วยพาน้องต้นข้าวมาจัดงานกับเราในหลายๆสาขาทั่วประเทศในอนาคตสืบไปนะครับและขอให้น้องต้นข้าวเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศสืบต่อไปครับ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ถ่ายก่อนนะขอแชะแชะก่อน อ่า ลูกชายชาติเหรอ ลูกชายชาติใครอ่ะ ไอ้อันไงลูกชายชาติ ถามมาละ กับลูกชายชาติกับไอ้อัน ต่อไปเลยไม่ต้องกลัว
เอ่อ อะไรนะคะ สาวนาสั่งแฟน วันนี้เราเตรียม backing track มาหรือเปล่าคะ พี่ม่อนคะ เราได้เตรียมเพลงสาวนาสั่งแฟนมาปะ ใช่เหรอคะ อ๋อ มี มีนะ เดี๋ยวได้รับฟังเลยนะคะ สาวนาสั่งแฟน หนูก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้วนะคะ หนูไม่รู้ว่าจะคุยอะไรดี ขอบคุณค่ะ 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 หนูจะรีบหายไวๆเลยค่ะ จะได้กลับมามอบความสุขให้กับพ่อแม่ต่อ